สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของอาทิตย์ละคันนะครับ วันนี้ Dreamcar Superwheel นะครับ เป็นร้านแต่งรถยนต์ครบวงจรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ถ้านึกถึงการแต่งรถที่จังหวัดสุราษฎร์ก็คนส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกันอย่างดีนะครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยเราได้เปิดมากว่า สามสิบ ปีครับสำหรับวันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับ คือรถ REVO ที่อยู่ข้างหลังผมนี่เอง ตัวใหม่ล่าสุด งบ สองแสนจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มเลยที่ด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ตรงนี้ จะเป็น กระจังหน้าทาโคม่านะครับ สวยงามมีเม็ดไฟเรียบร้อยครับ ตรงนี้ ทีนี้ขยับมาที่ทุกท่านจะเห็นงวงงวงช้างของผมนี่เองผมผมลืมรีวิวไปเมื่อกี้ ก็คือเป็น snorkel นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวค้อนนะครับอ่า snorkel หัวค้อนนะครับ ก็คือใส่ออกมาได้สวยงาม snorkel มีหลายรูปแบบทุกท่านสามารถกด ตาม Google YouTube เลือกดูได้ครับ อยู่ที่ความชอบครับว่าเลือกชมได้แต่สำหรับรถ REVO คันนี้ก็คือเลือกใช้เป็นหัวค้อนครับ คิ้วมีหมุด คิ้วหกนิ้วมีหมุดนะครับ สวยงามมากๆครับ ไล่ลงมาสำหรับเจ้าคันนี้เลือกใช้เป็นล้อ Fuel นะครับ อันนี้เป็น Fuel แท้นะครับแอปเซาขอบ ยี่สิบ นิ้ว หน้ากว้าง สิบสอง อี ที ลบสี่สิบสาม นะครับ เป็นหน้าที่ลึกมาก ต้องดูครับ นี่มือมือมือผมใหญ่ยังกับใบโพดูวางปุ๊บ นะครับ วางปุ๊บนี่คือแบบว่าลึกเข้าไปจริงๆครับลึกมาก อ่า เป็นทรงเมกันเลยครับ ตอนนี้ที่กำลังนิยมกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ รัดกับยางมาเชลไซส์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอกมัดครับ เป็นยางของเกาหลีสวยงามมากๆครับ ตัวนี้ดอกโหดมากครับ วิ่งอาจจะเหมือนเครื่องบินขึ้นเล็กน้อยครับ ก็ตามสภาพหน้ายางครับตัวนี้ ตัวนี้ชุดช่วงล่างได้เลือกใช้เป็น Profender Mono สองจุดศูนย์ นะครับ ก็โช้ค Mono สองจุดศูนย์ ของ Profender ก็คือจะเป็นเกลียว ข้อดีเลยคือสามารถใส่ปุ๊บเป็น standard ได้ พี่จะเลื่อนขึ้นหนึ่งเซนสองเซนได้ขึ้นไปถึงสองนิ้วเลยนะครับ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์ในราคาที่ประหยัดงบมากครับ ผมถือว่าคุ้มมากครับสำหรับ Mono สองจุดศูนย์ ในโช้คคู่หน้า แล้วก็ตัวนี้ได้มีการเลือกใช้ สปริงคู่หน้าของออสซี่ก็ของออสเตรเลียสีเขียวที่ทุกท่านรู้จักดีนะครับจิงโจ้กระโดด แล้วก็ได้เลือกใช้ปีกนกของซันอ่าสีส้มสวยงามคันนี้ได้มีจัด step ไปนะครับ ก็คือยกสามนิ้วเต็มๆครับอ่าถัดมาเป็นบันไดข้าง แบบสั้น มันสั้นครับ ถ้ายาวมันจะแบบนี้ครับ แบบนี้คือสั้น เป็นตัวใหม่ของ Extreme นะครับ ก็คือตัวนี้จะมีการมีทำ slope แบบ ให้เหยียบขึ้นง่ายๆครับ เวลาเหยียบ เนี่ยเหยียบมันจะเต็มแต่ถ้าเป็นทรงสมัยก่อนอ่ะมันจะอยู่แบบนี้แล้วยาวมาเลยพอเหยียบปุ๊บ ลื่นหัวทิ่มครับ แบบนี้คือตอบโจทย์ตัวใหม่สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ด้านหลังนี่ก็ลูกค้าเขาอยากได้แบบ clean clean แนวแบบ OffRoad ทรงสปอร์ตก็เลยไม่ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของกันชนหลังนะครับก็ผมจะแนะนำในส่วนของ ช่วงล่างโช้คหลังก็เลือกเป็นมอนโลกระบอกทองนะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้ก็คือว่าได้เพิ่มความยาวยาวกว่าโช้คเดิมแล้วก็มีการเสริม ก้อน ยกหลังนะครับของออปชั่นเข้าไปก็สวยงามครับตัวนี้ก็ได้แบบว่าใช้งานได้ดีกว่าเดิมประหยัดงบแล้วก็รองรับการบรรทุกนะครับของลูกค้าเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า REVO หัวเดียว สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ที่ผมได้ตกแต่งรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมไปนะครับงบ สองแสน ผมบอกเลย สองแสน มีทอนครับคันนี้ สองแสน มีทอนเป็นสเต็ปมีตั้งแต่สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วนะครับคือทุกท่านสามารถสอบถามทางร้านได้นะครับก็คือเราจัดให้ได้หมดก็มีงบเท่าไหร่ก็บอกมาจัดได้ตามงบเลยครับอ่าขอฝากร้านนิดนึงขายของหน่อยก่อนจบร้านผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับร้าน Dreamcar Superwheel ครับเบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด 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 นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่น้องคนไหนที่ชอบแนวทางการแต่งรถ OffRoad แบบนี้หรือใช้รถ REVO แบบนี้ต้องการได้ทรงแบบแบบนี้ต้องการสไตล์แบบนี้สามารถโทรเข้ามาที่ร้านผมได้เลย ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด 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 ครับจบการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่วงอาทิตย์ละคันครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงจะมีคลิปรถแต่งแบบนี้ดีๆส่งไปที่มือถือของทุกๆคนครับขอบคุณมากๆครับ